เอามาใกล้อีกใกล้อีกก็จะเป็น CPU ที่สูงที่สุดแล้วนะตอนนี้ปุ๊บลูกค้าก็คือเอาทันทีก็คือขึ้นอยู่กับศรัทธาและกันของแต่ละคน ไม่คิดว่าวันนี้ปี 2025 การ์ดจอราคา 25,000 จะได้ใช้แบบนี้กัน แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้มากกว่าหลากหลายกว่า อย่าคิดนานนี่มันไม่ได้อะไร สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมที่พิเศษมากๆอีกเครื่องหนึ่งสำหรับวันนี้คือทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปกันไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะกดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราเปิดจากเคสที่ถืออยู่เลยแล้วกันนะครับ ก็ทุกอย่างที่จะประกอบกันในวันนี้นะครับ จะถูกใส่อยู่ในเคสนี้นะฮะซึ่งเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสที่นิยมมากๆตัวหนึ่งแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราประกอบไปเนี่ยจะเป็นสีดำซะส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าสีขาวเนี่ยถ้าจะไม่ผิดรู้สึกออกไปแค่ตัวเดียวเองมั้งแล้วก็เหมือนไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยนะฮะซึ่งวันนี้นะครับวันนี้เราจะพามาประกอบคอมก็คือสเปคที่เห็นตรงปกคลิปนั่นแหละสเปคพิเศษมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันทีว่าของที่จะใส่ไปในเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเคสก่อนนะฮะนี่คือเคสจาก Jonsbo นะฮะเป็น Jonsbo TK3 นะครับซึ่งถ้าปกติเราก็จะเห็นที่อย่างที่บอกไปประกอบสีดำกันไปเยอะมากสำหรับ TK3 ราคาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็มีพัดลม ARGB มาให้แล้วกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 4 ตัวนะครับซึ่งก็ 3,000 กับราคา 3,590 เนาะซึ่งกับคอมประกอบ 80,000 กว่าบาทเคส 3,000 โอ้ไม่แพงนะครับไม่แพงเดี๋ยวไปดูกันว่าของในเครื่องนี้ที่เราจะใช้กันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันคือเครื่องนี้ลูกค้าได้ เป็นคน request สเปคมาหลักๆด้วยตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวมาดู CPU กันนี่คือ CPU ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะสำหรับ AMD ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้ AMD แบบเขาเรียกว่ามาแรงจริงๆไม่รู้ว่าของมีน้อยหรือว่ายังไงนะ แต่มันมีน้อยจริงๆนะสำหรับตัวที่เป็น X3D อ่ะคือความต้องการเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่าของที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับมันก็เลยทำให้แบบน่าจะยิ่งเป็นความต้องการมากยิ่งขึ้นแบบพอคนอยากได้มากขึ้นแล้วมันไม่มีอ่ะก็ทำให้คนมาสนใจมากขึ้นอะไรประมาณนั้น อาจจะเป็นเทคนิคการตลาดก็ได้นะแต่ว่าของเขาดีจริงสำหรับตัว X3D นี่ต้องยอมรับเลยนะครับเทคโนโลยี X3D ต่อท้ายเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่อง CAS L3 ที่แบบเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่ของทาง Ryzen ที่เพิ่มขึ้นมาทำให้เรามี CAS ตัวเนี้ยเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่มันเป็นไปได้นะครับมันทำให้ส่วนตรงเนี้ยมันทำให้ CPU ของเขาเนี่ยเล่นเกมได้แบบดีกว่าที่ควรจะเป็นมากขึ้นเยอะมากนะครับมากขึ้นเยอะมากนะครับสิ่งที่เรารู้ก็คืออย่าง Ryzen 7 9800 X3D เนี่ยมันคือตอนนี้มันเป็น CPU ที่เล่นเกมที่ดีที่สุดไปแล้วนะฮะแต่ว่าพอมาเป็น Ryzen 9 ที่มึงเปิดตัวมาเนี่ยก็คือหลายคนก็บอกว่าพูด Ryzen 9 ก็ต้องแรงขึ้นอีกใช่ไหม Ryzen 9 9950 X3D ราคาตัวเกือบ 30,000 นะ 20,000 ไปปลายเลยนะตัวเนี้ยคือต้องบอกว่าเล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้หนีกันนะครับแต่สิ่งที่ Ryzen 9 เนี่ยใครที่จะขยับจาก Ryzen 7 9800 X3D จากที่มันเล่นเกมดีมากๆอยู่แล้วนะครับต้องยอมรับเลยกระโดดมาเป็น Ryzen 9 เนี่ยเพราะอะไรเพราะการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นอย่างน้อยนะอาจจะเน้นไปทางเล่นเกมเป็นหลักแบบเล่นเกมจ๋าไปเลยเล่นเกมหน้าเดียวอย่างเดียวแต่ว่า Ryzen 9 เขามี core thread มากกว่านะครับ16 core 32 thread Ryzen 7 ก็จะเป็นRyzen 7 8 core 16 thread นะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็ได้ core thread เยอะขึ้นการทำงานในหลายๆ อย่างพร้อมๆกันก็จะดีมากกว่าหรือโดยกระทั่งการทำงานอย่างอื่นพวกตัดต่อออกแบบ render ต่างๆ Ryzen 9 ก็จะทำได้ดีกว่าเยอะมากนะครับแต่ในการเล่นเกมก็อย่างที่บอกไปอาจจะไม่ได้หนีกันมากนักนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Ryzen 9 9950 X3D ที่ลูกค้าเลือกมานะครับมาดูที่การ์ดจอกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้คือเอาของหายากทุกอย่างมารวมกันนี่คือ 9070 XT 16 GB นะครับตัวนี้เป็น ASRock STEEL LEGEND นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นการ์ดจอที่แพงแต่ความแรงนั้นนะมันคือ 5070 Ti ในด้านพลังดิบในด้านพลังดิบถ้าไม่เปิด frame gen นะถ้าแข่งกันโดยพลังดิบในการเล่นเกมแต่ละเกมหรือเกมที่ไม่สามารถเปิด frame gen ได้ ไม่สามารถใช้พลัง DLSS ได้โอเคถ้ามาเทียบกันในด้านพลังดิบของการ์ดจอตัวเนี้ยราคา 25,900 กับ 5070 Ti เนี่ยต้องมี 30,000 up แน่นอน ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันเล่นได้ดีกว่าโอเคมันก็ตามนั้นตามที่ลองไปดูผล test กันแล้วกันอันนี้ไม่อยากพูดมากเพราะว่าอยากให้ไปดูด้วยตัวเองซึ่งแต่ว่าถ้าเปิด frame gen ยังไงก็สู้ไม่ได้เนาะถ้าเปิด frame gen 5070 Ti ก็กินนะครับราคาก็ต่างกันอยู่ถ้าพูดถึงราคาต่างกันอยู่ประมาณถ้าตัวนี้ 25,000 กว่าบาทแล้วตัวนั้นเริ่มต้นก็ประมาณ 30,000 ต้นๆอะไรเงี้ยก็ประมาณสัก 7,000 บวกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ลองเลือกเอาแต่ว่าก็แล้วแต่ชอบด้วยเนาะบางคนก็บอกหุ้ยยังไงก็ไม่เอา AMD บางคนก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ยังไงก็ต้อง AMD อะไรประมาณนั้นอันนี้แล้วแต่จะเลือกเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นจากแบรนด์ ASRock นะการ์ดจอเป็นตัวสีขาวให้ดูการ์ดจอนี่สวยมากการ์ดจอเขานะครับ ASRock STEEL LEGEND นะครับก็ STEEL LEGEND ก็เราจะคุ้นเคยกับตัวบอร์ดเนาะที่เป็น ASRock STEEL LEGEND นะครับอันนี้ก็อยู่ในรูปแบบของการ์ดจอจากแบรนด์ ASRock เหมือนกันนะ16 กิกนะการ์ดจอตัวนี้ 9070 XT นะครับ Radeon RX ซึ่งเดี๋ยวลองดูว่าประกอบเข้าไปในเครื่องแล้วจะสวยไหมนะครับอุ้ยเหมือนลูกค้าแบบชอบ ASRock เป็นพิเศษเครื่องนี้ลูกค้า request มาทั้งการ์ดจอทั้งบอร์ดอ่ะก็คือถ้ามีเอาเลยก็คือมีไงถ้างั้นก็คงไปซื้อร้านอื่นแล้วก็คือเนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการนี่คือบอร์ด X870 STEEL LEGEND WiFi จาก ASRock นะครับซึ่งโอ้โหก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่า2ตัวนี้มันยังไม่เคยเห็นดิก็จะได้เห็นเนี่ยแหละเครื่องเนี้ยเมื่อ2ตัวนี้มันมาอยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไงมันจะเข้ากันขนาดไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น motherboard นะครับจากแบรนด์ ASRock เนาะพอเป็นตัว CPU เนี่ยเป็น Ryzen 9 ตัวนี้ก็เป็น Socket AM5 เนาะบอร์ดก็จะเป็น Socket AM5 นะครับซึ่งตัวนี้ก็ CPU ตัวท็อปยังไงบอร์ดมันก็ต้องเป็นตัว X อยู่แล้วเนาะจะเป็นอะไรไปไม่ได้ ก็จะเป็น X870 Wi-Fi 7 แล้วเนาะสำหรับตัวนี้แล้วก็ความพิเศษของ ASRock Steel Legend ที่เรารู้จักกันก็คือ Steel Legend เนี่ยจะไม่มีทางเป็นสีดำแน่ๆยังไงมันก็ต้องเป็นสีขาว สีขาว sink สีเงินก็คือมันจะเป็นธีมเนี้ยยังไง Steel Legend ยังไงก็ต้องเป็นสีนี้นะครับ ไฟ RGB ต้องมี Steel Legend ทุกตัวต้องมี RGB ที่บอร์ดนะครับอ่ะ Thunderbolt พูดถึงช่องต่อ Thunderbolt ของตัวเนี้ยมีมาให้ 2 ช่องนะราคาไม่ได้แพง แล้วก็น่าจะเป็นบอร์ดที่ถูกที่สุดที่มี Type C ที่เป็น Thunderbolt ให้ถึง 2 ช่องนะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อดีอีกหนึ่งอย่างของบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่ออื่นๆ อีกเยอะมากมายเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาพามาดูพอร์ตด้านหลังนะครับอ่ะ CPU ไปแล้วการ์ดจอไปแล้วเดี๋ยวมาดูสิ่งที่เหลือบอร์ดไปแล้วนะครับ มี power power วางไว้ใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็น power Thermaltake เป็นตัว ToughPower GT Snow Snow ต่อท้ายของ Thermaltake ก็จะแสดงว่ามันคือของที่เป็นสีขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเคส ไม่ว่าจะเป็น ชุดน้ำชุดน้ำไม่ค่อยใช้ แต่ว่าชุดน้ำไม่ค่อยใช้ Snow แต่ว่าถ้าเป็นเคส power supply หรืออะไรที่เป็น Thermaltake แล้วต่อท้ายด้วย Snow ก็คือมันจะเป็นรุ่นสีขาวของตัว Thermaltake นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ToughPower GT Snow 850 วัตต์ 80 Plus Gold นะครับ จากแบรนด์ Thermaltake ประกันศูนย์ 5 ปีนะครับ PCIe 5.1 แล้วก็ ATX 3.1 นะครับ ที่เราจะใช้ในเครื่องนี้ก็เหลือเหลือต้องบอกว่าเหลือเหลือ เพราะว่า 9070 XT ไม่ได้กินไฟอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วก็ CPU Ryzen 9 9950 X3D ก็ไม่ได้กินไฟเยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ จริงๆ ถ้า 750 วัตต์ 80 Plus Gold ดีๆ สักตัวหนึ่งก็พอ แต่ว่ายังไงถ้าใส่ power ที่ดีแบบนี้ไว้ยังไงก็ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ แรม 32 กิกนะครับ ตัวนี้เป็นแรม 32 กิก DDR5 จาก Corsair เป็น Corsair Vengeance RGB DDR5 bus 5,600 32 กิกนะครับ Dual Channel 16คูณ2 1 กล่องนี้จะมีแรม 2 ตัวนะครับ ก็จะรวมกัน 2 ตัว 32 กิก Storage M.2 1 TB Read 7,000 Lite 6,200 Corsair MP 600 Elite ประกันศูนย์ 5 ปี แล้วก็สิ่งสุดท้ายในเครื่องนี้ที่ลูกค้าเลือกมา ลูกค้าเลือกมาเองทุกชิ้นเลยนะเครื่องนี้ ตัวนี้เป็นตัว Nautilus 360 RS ARGB ชุดน้ำที่มาแรงมากจาก Corsair ตอนนี้นะครับ ซึ่ง เป็นชุดน้ำปิด 3 ตอน 360 มม นะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยถ้ามองเนี่ยมันเป็นชุดน้ำที่มีมานานแล้วสำหรับ Corsair อ่ะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเฉยๆมากเรียบๆง่ายๆเลย ก็คือคนชอบก็ชอบ คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ คือมันไม่มีอะไรพิเศษอะไรมากมาย แต่มันมีความเป็น signature ของ Corsair นั่นก็คือ Corsair Nautilus นะครับตัวเนี้ยตัวบล็อกน้ำเนี่ยเขา ตรงเนี้ยด้านหน้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาจะทำเป็นแม่เหล็กที่มันสามารถถอดกลับทางได้นะเป็นเพจแม่เหล็กถอดกลับทางได้ ในกรณีที่เราเนี่ยหมุนบล็อกชุดน้ำไปในทางอื่นๆ ที่มันอาจจะกลับหัว แต่ว่าตัว backplate เนี่ยตัวเพจเนี่ยมันสามารถถอดเพื่อกลับทางตามได้ เพื่อให้มันตัวโลโก้ Corsair เนี่ยให้มันถูกทางนะครับประมาณนั้นประกันศูนย์เยอะด้วยตัวเนี้ยประกันเท่าไหร่อ่ะประกัน3 ปีปะหรือว่า 5 ปีนะพิมพ์ตัวเนี้ย3 ปีนะครับ Corsair Nautilus แล้วมันมีสีดำไหมเห็นแต่สีขาวสีดำมีเคยเห็นอยู่สีดำนะครับแต่ที่ออกไปเนี่ยสีขาวล้วนๆเลยที่ขายออกไปที่ประกอบเครื่องไปให้ลูกค้านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น Liquid Cooling ที่ระบายความร้อนให้กับไอตัวนี้นะครับ Ryzen 9 9950X3D นะครับพออยู่แล้วนะครับเพราะว่าความร้อนไม่ได้สูงอย่างที่บอกไป หมดแล้ว เครื่องนี้ต้องออกมาสวยมากแน่ๆเลยคือแบบจากจินตนาการทุกอย่างคือมันแบบขาวจริงๆนะ ขาวจริงๆ ขาวทุกอย่างจริงๆ ชุดน้ำขาว แรมขาว power ก็ขาว ปกติเนี่ย power ก็ไม่ส่วนมากประกอบคอมเครื่องขาว power มันจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมมันจะมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว ก็คือ power ดำก็ได้ แต่อันนี้ power ก็ขาว แต่ความพิเศษคือนอกจาก power ขาวมันได้สายขาวมาด้วยไงสายเขาได้สีขาวมาด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อสายถักเพิ่ม สายถักมันก็เป็นพันนะถ้าเราเลือก power ที่เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ารุ่นถูกๆเขาก็ไม่ทำนะ ก็คืออย่างตัวนี้มัน 4,000 กว่าบาทไง มันก็เลยพอเป็นตัวสูงมันก็มีตัวเลือกขาวดำขึ้นเพิ่มขึ้นมาใน power รุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าประกอบเสร็จจะสวยมากแค่ไหนไปดูกัน หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเครื่องนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าลองเข้ามาดูใกล้ๆเอามาใกล้อีกใกล้อีกใกล้นี้ดี
เอาเหรอ
โอ้โหตายแล้วตากล้องนี่ดูนี่ต้องจับมือนะเนี่ยต้องจับมือนะเนี่ยเนี่ยแพนไป นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นไงเป็นไงโอ้โห
โอ
สวย้จัดนะเอาให้ทายจากสิ่งที่เห็นแบบไม่รู้อะไรเลยมันเท่าไหร่แบบเนี้ย
แล้วเท่าไหร่อ่ะ
เอาก็ถามก่อนนี่ไงแบบว่าแบบถ้าคนไม่รู้เลยแต่คิดว่าเครื่องนี้เท่าไหร่อย่าคิดนานดิมันไม่ได้อะไรมันไม่ได้เงินนะไอ้คิดนานเนี่ยทายถูกมันก็ไม่ได้เงินนะเอาเร็ว
อ่าถามก่อน 30,000
30,000
เอ้าแล้วเท่าไหร่อ่ะ
โอเคฮะ
แล้วเท่าไหร่
82,000
โอ้
เป็นยังไง 82,000อย่าไปคุยอย่าไปฟังอะไรเยอะเขาไม่รู้เรื่องจริง เมื่อกี้ทายว่าอะไร 30,000 CPU นี่เกือบ
30,000
30,000 แล้วจ้าตัวนี้คือ Ryzen 9 9950X3D นะครับก็เดี๋ยวมาทวนสเปคกันอีกสักรอบแล้วก็เดี๋ยวมาดู
เอาจริงเหรอ
detail รายละเอียดว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนของเครื่องนี้กันบ้างนะฮะตัวนี้เป็น CPU AMD ท็อปสุดเลยก็ว่าได้ CPU ที่ User เขาจะใช้งานกันถ้าไม่รวมตัว CPU ที่เป็นตัว Threadripper ที่สาย Workstation หรือสายแบบงานแบบระดับใหญ่เขาใช้กันนะเนาะตัวนี้ก็คือ CPU User Home ที่ใช้กันที่จะสูงที่สุดของตระกูล Ryzen ก็คือ Ryzen 9 9950X3D ที่เพิ่งเปิดตัวมาประมาณเดือน 2 เดือนนี้เองนะครับก็จะเป็น CPU ที่สูงที่สุดแล้วนะตอนนี้จาก AMD ที่เป็นตระกูล Ryzen นะครับ16 core 32 thread นะครับ core thread เนี่ยถ้าฟังดูมันคือ Ryzen 9 มัน 16 core 32 thread เนี่ยถ้าไปสู้กับอีกค่ายหนึ่งก็คือ Intel เนี่ยมันอาจจะดูตอกต่อยเนาะมันอาจจะดูตอกต่อยมันอาจจะดูไม่ได้เยอะมากอะไรถ้าเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ความแรงในการเล่นเกมนะครับคือมันคือที่สุดแล้วนะตอนนี้ AMD ก็มันคือ CPU ตัวที่เล่นเกมที่ทุกคนน่าจะถ้าใครที่ติดตามก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีสำหรับ Ryzen ตัวที่ลงท้ายด้วย X3D มันคือที่สุดของ CPU ในการเล่นเกมแล้ว แต่ว่าก็คือพอมันเป็น Ryzen 9 เนี่ย นอกจากการเล่นเกมแล้วเนี่ย มันก็ยังทำงานในด้านอื่นๆ ได้อีกเยอะแยะมากมาย ตัดต่อออกแบบ render นะครับ เสริมจากการเล่นเกมเป็นหลักเนี่ย ก็จะดีขึ้นมากว่าตัว Ryzen 7 ที่เป็นตัว 9800 X3D ที่เล่นเกมแบบอย่างเดียวหน้าเดียวดีมากๆ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้มากกว่าหลากหลายกว่า แล้วก็อย่างสมมุติว่าตัวนั้นเล่นเกมไปด้วย แล้วก็ CPU เนี่ยมัน run 100ไปแล้วอ่ะมันอาจจะไปทำในส่วนอื่นต่อไม่ได้ แต่ว่าสำหรับ Ryzen 9 เนี่ยมันมี core thread ที่เยอะกว่า มันสามารถแบบเอาไปทำมันยังเหลืออ่ะเรียกว่า CPU เนี่ยมันยังเหลือกว่า Ryzen 7 ที่เอาส่วนนี้ไปใช้งานส่วนอื่นๆ ในขณะที่เล่นเกมอยู่ด้วยได้ นะครับ ราคาก็สูงนิดนึง แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ถูกกว่านี้หน่อยก็เป็นตัว 9900X3D ก็ได้ ราคาจะถูกลงมา 4,000 นะครับ ตัวนี้ 9950X3D คือท็อปสุดแล้วนะครับ ต่อมามาดู motherboard ดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว motherboard จาก ASRock นะครับ เป็นตัว STEEL LEGEND WiFi มาดูตัวจริงนะครับ คือทุกอย่างในเครื่องนี้เหมือนมันถูกเซตมาให้เข้ากันนะครับ เป็นอย่างดีนะฮะ นี่คือ motherboard ที่เราใช้ คือมันแบบโอ้โห มันละสายตาจากการ์ดจอไม่ได้นะ เพราะว่าเรามาพูดถึงเลยแล้วกัน ก็คือ motherboard เนี่ยจะเป็นตัว X870 STEEL LEGEND WiFi เนาะจาก ASRock แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือตัวนี้เนาะ นี่คือการ์ดจอจากแบรนด์ ASRock ที่เป็นตัว STEEL LEGEND ก็คือเป็นรุ่น STEEL LEGEND ของแบรนด์เหมือนกับ motherboard นะครับ มันเลยทำให้บอร์ดกับการ์ดจอเนี่ยมันเหมือนเป็นชิ้นเดียวกัน มันดูแบบมันมาด้วยกันไง นะฮะมันเข้ากันมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอที่ต้องบอกได้เลยว่าใครที่เล่นเกมสายพลังดิบ เล่นเกมสายพลังดิบคืออะไร เกมที่ไม่มี frame gen หรือว่าคนที่ไม่ชอบ frame gen ไม่ชอบเทคโนโลยีไม่ชอบ AI ชอบแบบพลังดิบราคาไม่แพง 25,900 มันแรงกว่า 5070 Ti ถ้าพูดในมุมมองความเป็นจริงในด้านพลังดิบที่ไม่เปิด frame gen ไม่ใช้ DLSS ตัวนี้คือ 25,900 ที่แรงกว่า 5070 Ti มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ อะไรนะ อะไรไม่สุกนะ เอาใหม่ดิ ตรงไหนนะตอนไหนนะ
พลังดิบอ่ะ
อ๋อพลังดิบอ๋อมันก็เลยไม่สุก
เออ
เราจะไม่คุยด้วยนะฮะ ซึ่งการ์ดจอเขาเนี่ยออกแบบมาคือเป็นตัว 3 พัดลมนะ สวยมากไม่คิดว่าวันนี้ปี 2025 การ์ดจอราคา 25,000 จะได้ใช้แบบนี้กัน ไม่คิดเลยว่ามันจะมีความคุ้มค่าอะไรขนาดนี้ไม่ใช้จาก AMD แต่ก็ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความชอบด้วย บางคนคือไม่เอา บางคนก็ไม่ชอบ AMD บางคนแบบยังไงผมก็ NVIDIA อยู่แล้วยังไงผมก็ใช้ frame gen อยู่แล้วเกมที่ผมเล่นใช้ frame gen ยังไงก็แรงกว่าแล้วเอาโอเคถ้าเกมที่เล่นมันมี frame gen มันมี DLSS ก็คือยังไง NVIDIA ก็ดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็เถียงไม่ได้อยู่แล้ว แต่บางคนก็ไม่ชอบไงอันนี้แล้วแต่บุคคลไปเลยนะครับแต่ส่วนของ 25,900 ที่ได้ 9070 XT เนี่ยคือมันส่วนตัวคือมองว่ามันคุ้มมาก ราคามันไม่แพงมาก แล้วก็ประสิทธิภาพคือโอเค ในด้านเทคโนโลยี frame gen มันอาจจะสู้ไม่ได้ ของ AMD ก็มีแต่ว่ามันก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้วการ์ดจอที่อย่างตัว STEEL LEGEND ของ ASRock เนี่ยมันก็เนี่ยพอใส่ไปในเซตอย่างเงี้ยมันสวยมากๆนะครับมันสวยมากๆถ้าไปซื้อ NVIDIA แล้วจะได้การ์ดจออย่างเงี้ยถ้าไปซื้อแบบตระกูล 5,000 ซีรีส์ตอนนี้แล้วจะได้การ์ดจออย่างเงี้ยมันในราคา 25,000 มันก็หาไม่มีนะคือมันอาจจะได้แค่ 5070 อ่ะ 5070 อ่ะพอเป็นไปได้ 5070 เฉยๆนะที่ยังไม่ Ti นะครับมันก็อาจจะพอเป็นไปได้ที่จะเอาเป็นตัวสีขาวมีไฟอะไรเงี้ยก็อาจจะ 25,000 กว่าบาทขึ้นไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่มันคือ 5070 นะคือตัวเนี้ยพลังดิบแรงกว่า 5070 Ti โอ้โหคือไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่าเราจริงๆเราก็ขายทั้งสองเนาะก็คือขึ้นอยู่กับศรัทธาแล้วกันของแต่ละคนโอเคหลายคนอาจจะบอกว่า 9070 XT นะมันมีปัญหาเรื่อง driver นู่นนี่นั่นที่ต้องแก้ตามหลังไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ย ตอนแรกๆมามันก็อาจจะมีปัญหาตึ๊ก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 อะไรเยอะแยะมากมายโอเคถามว่ามันจริงไหมมันก็มีนะครับมันก็มีแต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันก็โอเคนะครับประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆต่อแล้วกันก็ CPU กับอันเนี้ยคือ AMD เลยนะครับก็คือตัวที่มาแรงนะปี 2025 นี้เลยทั้ง CPU ทั้งการ์ดจอเนาะแรมนะครับตัวนี้เป็น Corsair 2 ตัวนะครับเป็น Corsair Vengeance RGB DDR5 Bus 5,600 นะครับใช้เป็น Dual Channel 16x2 นะครับก็จะเป็นแรม 16 GB 2 ตัวนะครับก็จะเป็นจาก Corsair แล้วก็จะมี storage เนี่ยก็จะเป็นตัวหน่วยความจำของเครื่องนะครับใช้เป็นชนิด M.2 NVMe ความจุ1 TB 1 TB ก็คือ 1,000 จิก Read Speed 7,000 7,000 Write 6,200 ประกันศูนย์5ปีนะครับเป็น Gen 4 Liquid Cooling นะครับเอามาดูตัวจริงเลยแล้วกัน Liquid Cooling เราจะถูกติดตั้งไว้ด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็นหม้อน้ำนะครับจาก Corsair นี่มีโลโก้ Corsair ด้วยเห็นไหมรู้ไหมตรงนี้คืออะไร
ใบพัด
ใบพัดนะตรงนี้เป็นหม้อน้ำตรงนี้คืออะไรพัดลมตรงนี้เป็นพัดลมของหม้อน้ำนะครับที่จะเป่าความร้อนที่น้ำเนี่ยไประบายความร้อนของตัว CPU เนี่ยมาแล้วก็เข้าที่หม้อน้ำแล้วก็มีพัดลมเนี่ยเป่าออกไปข้างนอก ตัวนี้ก็จะเป็นจากแบรนด์ Corsair ประกันศูนย์3ปีที่มีชื่อรุ่นว่า Nautilus RS นะครับสีขาวสวยมากนะครับราคาไม่แพงด้วย 3,000 ปลายๆไม่ถึง 4,000 ก็สามารถใช้ชุดน้ำจาก Corsair ได้แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของชุดน้ำรุ่นนี้นี่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถทำให้มันสามารถหมุนกลับทางได้ก็คือมันเป็นแม่เหล็กมันเป็นแม่เหล็ก นะฮะซึ่งถ้าในกรณีบางทีเราแบบว่าใส่ชุดน้ำไปทางนู้นอ้าวสายชุดน้ำไปอยู่ทางนู้นอ่ะแล้วที่เนี้ยตัวเนี้ยมันจะกลับหัวใช่ปะ
อืม
ตัวนี้มันจะกลับหัวซึ่งเขาก็ออกแบบมาให้เราอ่ะสามารถถอดเพื่อกลับทางมันได้
อ๋ออุ้ย create อ่ะ
ประมาณนี้แล้วมันเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กดูดซึ่งมันก็อาจจะถ้าวางไว้เฉยอะยังไงมันก็ไม่หลุดหรอกแต่ว่า ถ้าขนส่งอ่ะมันก็อาจจะหลุดได้ระหว่างขนส่งนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบแน่นมันเป็นแม่เหล็กดูดนะครับประมาณนั้น มีอะไรอีกอะ power supply นะครับตัวนี้ใช้เป็นตัวนี้ สีขาวตัว power สีขาวนะครับจากแบรนด์ Thermaltake ตัวนี้เป็น Thermaltake Tower ToughPower GT Snow นะครับ850 วัตต์ 80 พัทโกประกันศูนย์5ปีจาก Thermaltake ซึ่งผลพลอยได้ของเราที่เราใช้ power ตัวนี้ก็คือได้สายที่สวยได้สายสีขาวโดยที่ไม่ต้องซื้อสายถักอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมาดูว่าสายเนี่ยสวยแบบไหนนี่แบบนี้นี่คือสายจาก power supply เลยนะครับซึ่งตัวเนี่ยเราใช้8บวก8นะครับ8 pin บวก8 pin เป็นสายไฟเลี้ยงการ์ดจอ ก็คือยังเป็นแบบเก่าอยู่สำหรับตัว 9070 XT ยังไม่เหมือนที่เป็นตัว 5000 ซีรีส์รุ่นใหม่ที่ใช้เป็นแบบ16 pin แบบใหม่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่ ตัวนี้เราจะใช้สาย 2 เส้นเลย เราจะไม่ใช้เส้นเดียวเพื่อต่อ 2 หัว ซึ่งจริงอ่ะเส้นเดียวมันจะเป็นเส้นเดียว 2 หัวนะ แต่ว่าเราอ่ะเก็บอีกหัวหนึ่งไว้ เพราะว่าเราใช้ 2 เส้น เพราะว่ามันก็จะเป็นการต่อ 2 ช่องออกมาหัวละเส้น ซึ่งมันจะได้เป็นการจ่ายไฟที่ดีที่สุดอะเนาะ ก็คือจริงๆจริงๆถ้าเส้นเดียวออกมาต่อ 2 หัวมันก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาจริงคือดีที่สุดก็คือต่อช่องละเส้นไปเลย มันก็จะดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ การใช้ไฟการโหลดไฟก็คือมันจะได้เป็นแบบ2หัว ประมาณนั้น สาย 24 pin นะครับ ก็ทุกอย่างสายไฟจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยของตัว power supply ตรงนี้คือพัดลมที่มีเพิ่มเข้ามานะครับของเคสตัวนี้ก็คือจะมีพัดลมจาก Jonsbo นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมชิ้นเดียวเลยนะ ชิ้นเดียวที่มีพัดลม 3 ตัว แบบนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ZB360 นะครับ ZB360 ก็คือรุ่นนี้จะมีทั้ง 120 240 แล้วก็ 360 เหมือนตัวนี้นะครับ สวยไหมก็แล้วแต่ชอบ ส่วนตัวคือชอบมาก มันสวยมาก มันสวยแบบใครที่ชอบ RGB เนาะ แล้วก็มันแบบมันละมุนอ่ะ มันค่อนข้างแบบไฟมันก็ฉูดฉาดเนาะ แต่ว่ามันแล้วแต่การปรับ คือมันมีความโค้งมนแล้วกัน มันมีความโค้งมนของเส้นสายของตัวพัดลม มันก็เลยทำให้มันออกมาดูแบบดูมินิมอลอ่ะ สำหรับตัวพัดลมของ Jonsbo รุ่นเนี้ยนะครับ ส่วนพัดลมที่เหลือก็จะเป็นพัดลมมีพัดลมของเคส 1 2 3 แล้วก็ 4 ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพัดลมที่ติดมากับเคสที่เป็นตัวเคส Jonsbo TK3 นะครับ มีพัดลมมาให้ 4 ตัว พัดลม Jonsbo 4 ตัวนะครับ อันนี้ก็ Jonsbo เหมือนกันแต่คนละรุ่นเนาะ เพราะว่าใส่เสริมแยก แล้วก็ด้านบนที่เห็นก็จะเป็นของชุดน้ำนั่นเองนะครับ เคส Jonsbo TK3 ตรงนี้ก็จะมีกระจก ถ้าปิดไปจะปิดกระจกไปเนี่ยจะสวยมากเลย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของมัน นี่กระจกมาแล้ว เดี๋ยวลองซุปให้ดู อันนี้คือยังไม่ลอกฟิล์มนะ มันอาจจะขุ่นๆหน่อย ประมาณนี้อุ้ยแต่ขนาดยังไม่ลอกฟิล์มยังสวยขนาดนี้ คิดดูดิ เนี่ยแต่ยังไม่ใส่น็อตยังไม่อะไรนะ คือพอปิดไปแล้วคือมันสวยกว่าเดิมขึ้นเยอะมากเลยใช่ปะ เพราะว่าคือเนี่ยคือไฮไลท์ของเคสก็คือกระจกโค้งเนี่ยหรือคือความโค้งของกระจกเคส Jonsbo ต้องบอกว่าเนียนมากๆ กระจกเขาแบบทำมาดีมากๆนะครับนี่คือไฮไลท์ของเคสเลย ซึ่งพอไม่ใส่อ่ะมันก็เหมือนแบบธรรมดา มันดูไม่ออกใช่ไหมว่ามันคือเคสอะไรด้วยซ้ำอ่ะตอนแรกอ่ะเพราะว่าตอนเอากระจกออกอ่ะเนี่ย เห็นไหมพอถอดออกปุ๊บมันเหมือนเคสอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอใส่ปุ๊บ Jonsbo ประมาณนั้น ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่พิเศษมากๆเครื่องหนึ่งทั้งอุปกรณ์ของแต่ละชิ้นที่ใส่เข้าไปนะครับโดยเฉพาะ CPU กับการ์ดจอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของที่หายากมากหายากในที่นี้คือจำนวนเข้ามาน้อยที่ เป็นความต้องการสูงนะครับก็คือเป็น CPU ที่ ลงท้ายด้วย X3D นะก็คือตั้งแต่ Ryzen 7 ที่เป็นตัวใหม่ก็คือ 9800 X3D นะครับอันเนี้ยคือเนี่ยถ้าดูในตู้อ่ะก็จะมี 7800 X3D ตัวนี้ก็คือแรงมากตัวนี้เล่นเกมเนี่ยก่อน 9800 X3D จะมาก็คือตัวนี้คือที่สุด 7800 X3D แต่พอ 9800 X3D มามันก็เลยแรงกว่าตัวนี้ก็เลยไม่ได้แรงลดลงนะแต่มันมีตัวแรงกว่ามาราคาถูกกว่าประมาณสัก 3-4 พันประมาณสัก 4,000 แล้วกันตัวนี้ก็จะถูกลงมากว่า 9800 X3D 9800 X3D อยู่ประมาณ 19,900 ตัวนี้อยู่ประมาณ 16,000 ประมาณนั้นแล้วก็มีการ์ดจอเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่หายากเหมือนกันคือจำนวนผลิตอ่ะ ก็น่าจะน้อยกว่า ทาง50 ซีรีส์อยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ว่าพอเปิดตัวมาเนี่ยคือ 9070 9070 XT เนี่ยก็คือการตอบรับของ user ค่อนข้างดีนะครับก็เลยเป็นตัวเลือกที่มาแรงราคาไม่ได้แพงแล้วก็สเปคก็ดีนะครับหน้าตาก็ดีนะครับในแต่ละตัวที่ทำมาคือสวยๆทั้งนั้น3พัดลมในราคา 20,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยของไม่ค่อยมีแต่ถ้าถามว่าใครจะประกอบกับร้านเรามีไหมก็ยังมีถ้ามองไปบนเชลฟ์เหลือประมาณสัก4ตัว 3-4 ตัวประมาณเนี้ยเนาะนี่ก็คือการ์ดจอเนาะก็ซึ่งเครื่องนี้ทำออกมาได้แบบ perfect มากๆเครื่องหนึ่งอ่ะทุกอย่างมันดูแบบเข้ากันไปหมดเลยนะครับก็สำหรับใครที่จะประกอบแบบนี้นะครับมี reference อยู่แล้วในใจแบบลูกค้าท่านนี้ที่แบบเอ้ยได้ request มาเลยว่าเอา CPU ตัวนี้การ์ดจอตัวนี้เป็นหลักเลยแล้วบอร์ดตัวเนี้ยถ้าเท่าที่ฟังจากแอดมินอ่ะแอดมินบอกว่าถ้าเรามีบอร์ดกับการ์ดจอตัวเนี้ยเขาเอาเลยแล้วมีปุ๊บลูกค้าก็คือเอาทันทีคือมีของจบคือมันไม่ได้หากันง่ายๆอย่างที่บอกว่าการ์ดจอก็ไม่ได้มีกันทุกที่คือร้านคอมทั่วประเทศอ่ะมีกี่ร้านนึกออกปะแล้วไอ้การ์ดจอเนี้ยมันอยู่แค่กี่ร้านบอร์ดอย่างเงี้ยมีอยู่ที่กี่ร้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งร้านเรามีทั้งคู่เลย CPU อย่างเงี้ยมีอยู่กี่ที่มีอยู่กี่ตัวดีกว่าแล้วมันก็มีอยู่ร้านเราตัว อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าก็คือมีให้ประกอบนะครับยังไม่ได้ขายแยกพวกเนี้ยก็คือเอาไว้ให้ลูกค้าประกอบอย่างเดียวเลยเหมือนลูกค้าท่านเนี้ยสิ่งที่เราเก็บไว้เพื่อให้ลูกค้าอย่างนี้แหละที่เราไม่ขายแยกบางอย่างที่มันหายากๆอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ให้ลูกค้าเงี้ยไว้ประกอบราคาก็เราก็ขายราคาปกติที่เป็นราคาที่ทางแบรนด์เขากำหนดมาเลยอย่างการ์ดจอเนี่ยถ้าไป resale ก็ 30,000 นะครับขายการ์ดจออย่างเดียวอะกำไรอะเท่าขายทั้งเครื่องก็ขายได้ใช่ไหมไปขายแค่การ์ดจออย่างเดียวก็ได้แล้วโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน BONMECOM2 ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนครับกับ BONMECOM2 จัดให้ผม